ขอโลชั่นทาแล้วผิวขาวเร่งด่วน7 วัน
ขาวเร่งด่วน 7 วันไม่มี มีแต่กระจ่างใสขึ้นไวๆ ต้องใช้การผลัดเซลล์ผิวช่วย แต่ถ้าจะเอาขาวระยะยาวนะ ต้องโบก whitening แล้วก็ทากันแดด พวกครีมไม่น่าเชื่อถือ เคลมขาวไวอย่างนั้นนะระวังใส่สารอันตรายมา
ออกแดดมาแล้วกลัวผิวคล้ำต้องทำยังไง
กลับบ้านมาต้องรีบสกัดเม็ดสีก่อน ให้อาบน้ำแล้วรีบทา whitening ทั้งตัว เพราะเม็ดสีสามารถลอยขึ้นมาได้ทันที แล้วก็สร้างใหม่หลังเจอแดดหลักชั่วโมงหรือหลักวัน
ทา whitening นานแค่ไหนผิวตัวถึงขาวขึ้น
ประมาณ 28 วันจากวงจรการผลัดเซลล์ผิว
เราจะขาวได้ถึงขั้นไหน
ขาวได้มากสุดเท่ากับสีผิวในร่มผ้า แต่จะใสได้ด้วยการทาบำรุง แล้วก็งดน้ำตาล
ขอวิธีผิวตัวขาวใสแบบเห็นผลชัดๆ
ทากันแดดให้ถึง หลบแดดช่วง 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นเพราะคล้ำและเสี่ยงมะเร็งผิวหนัง ใช้ whitening ที่เห็นผลจริงๆ อย่าง Eucerin Thiamidol ยับยั้งเม็ดสีตรงจุดก็เลย work ทั้งผิวใสขึ้นกระจ่างขึ้นแล้วก็รอยหายไว มีLicochalcone A เป็น antioxidant แล้วก็ต้านอักเสบ มีไฮยาลูรอนดึงน้ำเข้าผิวฉ่ำเน้นทาไปเลยทั้งตัวตั้งแต่คอยันเท้าไปเลย
มีอีกไหม
ผลัดเซลล์ผิว